ตีนมันใหญ่กว่านี้อีกนะ อืมอะไรวะ เอา เอามาดองไว้อะไม่ให้แล้วอะ
ยวบเลยอ่ะ เป็นปลาตัวแรกของพี่โจด้วย
ไม่เคยตกด้วยปลาเทโพเลย
กินปลาต้องโกครับไม้นี้ อ่าสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องแมวกินปลา Channel นะครับ วันนี้ผม พาเพื่อนๆมาตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เป็นทริปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่โควิดเริ่มเบาบางนะครับ ก็วันนี้ผมมาแถวเอ่อ หมายบางชะนีนะครับ ได้ข่าวว่าเทโพเข้าเยอะ เราก็เลยมาลองกันนะครับ พอดีน้องน้องเก่งนะครับ ซื้อเรือมาใหม่ ก็ พากันมาเช็คหมาย ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวน้องเก่งเขาจะ รับลูกค้าออกเรือด้วยนะ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้ตรงนี้ ค่าบริการก็เดี๋ยวโทรสอบถามกันเราเองนะครับ ผมว่าราคาเท่าไหร่ไม่แพงนะไม่แพง ก็ ที่ผมมาแล้วตอนนี้ก็มีน้าๆอีกสองสามลำนะครับ แล้วก็ ทางนู้นก็ ตกท้ายฝั่งนะครับ ด้านนู้น โอเคเดี๋ยวก็มาตามติดตามผลงานกันดูนะครับว่าวันนี้เราจะมี ปลาเทโพหรือปลาสวายบ้างไหมนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวมาตามรับชมกันครับ เอาละครับผม ปลาตัวแรกของเรานะครับหลังจากรอมาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเออ กินปลาต้องโกครับไม้นี้ เออ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าสำเร็จนะครับ ตัวแรกครับ เฮ้ย
ขอยืดโชว์หน่อยเอา
อ่า นี่ครับ
โอเคป่ะ พลาดพลาดพลาดเลย กำลังจะหยอดมันตูดมันตอดไง เช็คสายโลไม่ทัน
ใส่หัวเชื้อหน่อย
เอาอยู่นี่หมดแล้วเนี่ยไม่ให้แล้วเอา เอามาดองไว้ไม่ให้แล้วอ่ะ กินเบาจัดวะ
นี่เนี่ย ตีแทรกเลย
ถึงขั้นลอยอยู่อย่างนี้เลยโนเกียเนี่ย
ไม่เอาให้โดนน่ะ
ก็มันส่วนแล้วก็ส่วนแล้วน่ะยังไม่โดนเลยอะไรวะ
ปลากินแล้วแต่ว่าติดติดอะไรไม่รู้ติดตอหรือติดเชือกอะไรทักอย่างครับใต้น้ำ
ติดกันหมดน่ะ
โอ้โหกินคัน ยวบเลยอ่ะ
ปลาอยู่ไหมพี่
เป็นไงบ้างครับปลาตัวแรกของวันนี้
เทโพตัวแรก ไม่เคยเจอไม่เคยตกได้เทโพเลยเนี่ย
อ๋อเป็นปลาตัวแรกของพี่โจด้วย
ไม่เคยตกได้มาเทโพเลย
อ่า เดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไป
สงสัยจะต้องเที่ยวฝั่งไปหาซื้อปลาตะโกแล้ว
อ้าวนะครับ ทางฝั่งด้านนั้น ด้านนู้นนะครับ ปลากินแล้วครับผม ซูมกันได้แค่นี้นะ ว้า ตัวสวยเลยครับ เทโพครับเทโพอีกแล้ว ที่ที่เห็นป่องอยู่ทางนั้นอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่วัดนะครับ เป็นโรงสีเก่านะครับ เดี๋ยวมาว่าดราม่าใส่ผมว่ามาตกปลาวัดอีก ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม เป็นโรง
บ้านบ้านทรงไทยนั่นเลย
อ่าในนี้ก็บ้านทรงไทยนะครับ ตอนนี้เขาจะเป็นบ้านทรงไทยนะ
ทันไหมเนี่ย
อยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่ทันอีกมั้ง
อุ้ยติดอะไรอ่ะ
ติดแล้ว
โอ้โหกินคันกระเด้ง
ติดอีกแล้วอ่ะ
น่าจะมีตอนะเขาถึงไม่มาตรงนี้กันอ่ะ มีแต่เรามามาครั้งแรกเราก็ไม่รู้ไง ปลากินดึงเข้าตอ ถือกล้องรอเลยเพราะคิดว่ากินแน่
กินอะไรแป้งโรตีเหรอ
ตัวตี
แป้งโรตี เอาเลยครับเดี๋ยวแป้งโรตีระบาด
สีเขียวหมด
เดี๋ยวแป้งโรตีระบาด
โอ้เสียดายอ่ะ เข้าตอท่านผู้ชม ไม่งั้นเราไล่สามตัวแล้วเนี่ย น่าจะน่าจะสละชีพครับ
ไม่สละยังอยู่
ยังอยู่เหรอ อืม
แต่ไม่มีปลา ติดอะไรวะ
โหเป็นเบ็ดที่มันขาด
เออ
จาก นานาท่านอื่นที่ตกทำขาดไว้
โอ้โห
โอ้ได้เป็นนั่นเลยเป็นหางว่าวเลย มีลูกหมุนด้วย นะครับท่านผู้ชมฮะ บนฝั่งด้านนู้นครับ น้องวิ่งมาวัดปลานะเมื่อกี้เสื้อสีชมพูนะ เห็นไกลๆไหมซูมได้แค่นี้ครับ น่าจะตัวใหญ่ครับ อ๋อปลาอะไรอ่ะ
ขาดไปแล้ว
ขาด หลุดหลุดหลุดไปแล้วครับ โอ้โห ครับข้างฝั่งอัดปลาอีกแล้วครับ อืม ของเราทำไมช่างเงียบเหงาจังเลยพี่โจ บนฝั่ง เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็ขึ้นด้านโน้นก็ขึ้น แต่ที่เราอยู่ตรงเรือนะครับกับนานาอีกข้างหลังข้างหลังผมอะ
เหยื่อไม่ถูก
อย่าไม่ถูกใจไม่ถูกปาก ครับ น่าจะตัวใหญ่ครับตัวนี้ อืม
ก็
กินตะกร้อนะครับ
ตะกร้อไหม ตะกร้อเหรอ
ก็
ตะกร้อครับ
ไม่รู้
ด้านหลังได้เหมือนกันครับ
เอโฟ
เทโพอีกแล้ว เทโพเยอะจริงๆครับ น่าจะปลาเก็ต ไม่หนักน่าจะปลาเก็ต เก็ตก็เอา อันเนี้ย เอาเอาเก่งมาป่ะ
ไหนเฮ้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหอย่าคัดไซส์จริงๆด้วย
ตกไปประมาณแข่งกันตัวแล้ว
ตัวที่สี่แล้วนะกำลังโอ้โหตัวใหญ่ โอ้โดนแซงนะครับผม อืดอืดปลาอะไรนะ
เอ๊ะตะโกกไม่มีเลยไงแถวเนี้ย
อุ้ยสองตัวเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ปลาทูครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปเกี่ยวปลาสังขวาสมาเลย <laughs> โอ้สุดยอดโอ้โหแต่เหยื่อคัดไซส์คัดไซส์จริงๆนะเนี่ย เหยื่อพี่โจเป็นตั้งชื่อไว้ว่าเหยื่อคัดไซส์นะครับดูปลากระมังกินตัวเท่าฝ่ามือนะครับ ยอดเลย โอ้โหตัวตัวใหญ่ตัวสวย อึ๊บ นี่ครับหลายตัวแล้วนะปลาเก็ตนะ
ตีต่อไหมยังไม่หมดเลย
ครับผมก็มีนี่ครับเทโพอีกสามตัว วันนี้ พี่โจครับเล่าประสบการณ์ลงเรือตกปลาบนเรือครั้งแรกให้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนี้ต้องนึกสคริปต์ก่อนดิสคริปต์ก่อนดิสคริปต์ก่อนดิ
ร้อนไหม
ร้อนมาก
<laughs>
ดูสีผิวอะครับ
นี่
โอ้ยแดงเลยเนี่ย
แขนแดงหมดเลย คิดดูครับเอาเอาน่ะเห็นขวดน้ำขวดนั้นไหมครับน่ะน่ะพี่โจกรอกน้ำแล้วก็เอามาราดเป็นเกงไง
หมดแล้วครับเนี่ย ราดจนหมดขวดแล้ว
แต่ยอมรับ น้องชายผมครับ ไม่มีบ่นสักคำเลยนี่
นิ่งเลย
วันนี้ไต่เก่ง มากับไต่เก่งครับ ไต่เก่งเรือซิ่ง
ดูปลาก่อนปลา
อ่าน้องเขามีอ่าน้องเขามีแพด้วยนะครับแพแพตกปลานะ ชื่อแพวิถีชาวบ้านนะครับ
มีเพจอยู่ครับ
อ่า อยู่ อยู่แม่น้ำลพบุรีเนาะแถวอะไรนะ
บางมะหันครับ
แถวบางปะหันนะครับถ้าสนใจก็ มาใช้บริการได้นะมีปลาม้าด้วยผมได้มาตัวห้าโลยังใหญ่
ลูกค้าได้บ่อย
อ่า
ฮัลโหล
เดี๋ยวว่า จะกลับมาเปิดแล้วใช่ไหมตอนนี้ปิดโควิดอยู่นะครับเดี๋ยวใกล้จะเปิดอ่าใกล้จะเปิดแล้ว วันนี้พาพี่โจมาเชือดนะครับนี่
ร้อนจริงๆครับแต่ก็สู้
ครั้งแรกของพี่โจเขาครับ อ่า
เอาต่อ
โอ้โหปลากินเหรอ
กินอยู่นานแล้ว
เข้าต่อไปอีกแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ที่ บางชะนีนะครับที่นี่เขาเรียกบางชะนีนะ เออ ไม่
หมายดังครับหมายดังบางชะนี คืนพี่เขาไม่ได้นะปลา
โอ้โห
เหรอ
อือหือไม่ติด
อะไรนะ
ไม่ติดหายเอ้ย หายเอ้ย หายเอ้ย
พลอยพลอยเลย เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูบอกให้พลอยเอาให้
โอ้ยติดติดติดโอ
ก็มั้ง
้
บันเทิง
เนี่ยมันเจอหลุมเนี่ย
เอ้า โอ้โหไม่ติดแย่งเขาวัดแล้วยังไม่ติดอีกอ่ะ
เออยังไงเนี่ย้
โอ ยอายเขาไหมเนี่ย แย่งเบ็ดพี่โจวัดแล้วก็ไม่ได้ปลาด้วย โอ้พี่โจได้อีกแล้ว ไม่น้อยหน้าหรอกไม่น้อยหน้าหรอกไม่น้อยหน้าหรอกครับนี่
อุ้ยตัวใหญ่ว่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
มันเยอะเลยตกตัวน้อย ตกปลาอื่นไม่กินตก
เจ็ดเหรอ
น่าจะปะเก็ต ไม่หนักน่าจะปะเก็ต ปะเก็ตก็เอา ตอนเนี้ย เอาเอาเอ็นเก่งมาป่ะเนี่ย
เอ๊ะ
อยู่ป่ะพี่
ไอ้ตะกร้อไอ้ตะกร้อน่าจะปลาเก็ต
เอาละครับน่าจะเป็นปลาเก็ตน้อย หรือเปล่าเรากินตะกร้อนะครับ อ่า
ปลาเก็ตปลาเก็ตปลาเก็ต ติดต่อ
อยู่ไหม
ติดต่อ
ปลายังอยู่ไหม
หืม ปลากินแล้วแต่ว่าติดติดอะไรไม่รู้ติดตอหรือติดเชือกอะไรทักอย่างนะครับใต้น้ำ
ติดอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้โหกินคัน ยวบเลยอ่ะ
ติดอีกแล้วโอ้โห
ปลาอยู่ไหมพี่
ครับตอนนี้เราได้กลับมาถึงที่เพแล้วนะครับ กลับมาจากหมายแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บของขึ้น ออกจากเรือนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูปลาที่ได้วันนี้ครับ นี่ครับผม เทโพสามตัว แล้วก็มีปลาเก็ตอีกสิบกว่าตัวนะครับ เป็นปลากระมังล้วนๆเลย นี่อ่ะ เดี๋ยวเรา จะมีไต่เกิดใหม่นะครับผม นี่น้องเก่ง เก่งเรือซิ่ง <laughs>
เอาไหม เอาออกไป
อ่าโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมกับพี่โจครับ แล้วก็น้องเก่ง ต้องจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าผม ไปตกปลาที่ไหนนะน้องของคุณนะอืมจะไปตกปลาที่ไหนโปรดติดตาม กันด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ไปเลย กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเนาะพี่โจ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ